สีเขียวยังลูกไหนดูสิสีเขียวยัง เขียวแล้วใช่ไหมอ้าวโอเคเปิดเลย ตรงยังดูก่อนนะลงรู้ป่ะ โอเคเกือบไม่ลงโอเค นี่เป็นร้านกาแฟเล็กๆครับของ น้อง pollock ไหน พอกดปุ๊บแล้วก็ปิดเครื่องด้วย โอเคเอากาแฟมาเสิร์ฟวางที่โต๊ะหน่อย วางที่โต๊ะวางตรงนี้เลยตรงนี้ตรงนี้ ระวังหกโหน้ำเยอะจังเลยลูกเอ้ย โอเคกี่บาทครับ
140 บาท
โอ้โห140 บาทโหแพงกว่าสตาร์บัคอีก เอาไปเลย ครับ
เติมหน่อย
โอเคเรียบร้อยครับโห
มีไหมจ๊ะ
ตังทอน แหมกาแฟนี่แก้วสวยมากนะครับอันนี้ หลายปีนะครับแต่งกันมาหลายปีแล้วกาแฟ หอมหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ
อมตังเลย
ครับ เติมน้ำเหรอลูกพ่อขอจิบ